สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องทิพย์สาวผู้ไทยเนาะ โดนๆ สิได้พ้อกันเทื่อหนึ่ง มื้อนี้น้องทิพย์ก็มาตึกปลา ตึกปลาเมือกินแลงเด้ทุกคนเอ้ย หลังจากที่หายไปบ่ได้ถ่ายคลิปแต่โดนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง สิเป็นแนวเลอ สิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันเด้อ
เออ เบาๆ เอามาหาอยู่หากินเพื่อปลาบอน
นนนางแนนถ่ายคลิป บ่ได้ลงคลิปแต่โดนละ
เดี๋ยวถ่ายไว้นะ
ถ่ายเลยเด้ ถ่ายอยู่ ตอนนี้อ้ายเขยเฮาก็กำลังลงไปงม <laughs> แต่ว่าน้องทิพย์ท่าเก็บปลาอย่างเดียว น้องทิพย์ฮ้อนแดด ออกมาเลย ตึกแล้วไอ้ไส้ ตึกแล้ว ตอนนี้เรากำลังสิไปเก็บปลา นางนุ่น ยิ้ม <laughs> ห้าวทั้งเลิศนี่นะ เซอร์ รอดฮะบ่
ไปค่ะ ตีเลย ไปไปไป
เอา เว้าจับดีห้าวแนวเลิศนี่นะ
ก็อีดาขาย่างมันก็ย่างเราเล่นนี่ขนาดนี้
โอ้ ห้าวบ่ได้เด้อ ย่าน
โอ้ มึงก็ปานนั้นบ่นาง กว่าเอ้ยสิ
ปีนเธอได้อยู่ดอก
ไปพอตึก มา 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 มา
ไปนางนุ่นเฮาไปเก็บปลา เสื้อปลานะ โอ้ ปลาน้อยกระดอมันเป็นปลา
ปลาเสื่อม อ่ะ เนี่ย ปลากดเลยนะ ปลากดก็ได้แล้ว
ปลาได้น้อย
เอาตกน้ำได้นุ่น
ปลาตัวนี้เขาออกมาเลยนะ คือขโมย คือไม่เห็นบอนเลย คือไม่เห็นบอนปลาตัวนี้เยอะจะว่ามาเห็นอยู่ว่าจะมาก่อนพอดีนะ
เฮ้ย เดี๋ยวบ่แม่นเฮ้ย อยู่หนองพี่
เสียงคนเงี้ยมันนะ
เอามันก็มีเสียงอีบ่ซะ
เอาแอดแอดแอดเป็นฝุ่นเวลามันคือมันปากมือเขามันก็ไม่เฮา
มันจะปากมือเขานะเวลาเขาจับนะ
เออ มันฝนท่าเลยนะเขาถึงมือเขาก็หันแอดลิฟจำปั๊บแล้วก็จะกันแดดแล้วเจ้านะ เจ็บปะนั้นนี่โอ้
ให้สายแน่นพันจ้องนาง
เอาไปเลย
บรรยากาศอยู่ริมหนอง
เวลาไปอยู่ห้องผมไปผม พอตื่นได้จะมาถึงไหม ไปกินโอ้ย อยู่ห้องผม
นั่นถ่ายคลิปอยู่สีทนได้
จบโมกนั่น บังนี่ จบ
เจ้าไงบอกเอาขาตั้งกล้องมาดิ
หา โอ้ตายยืนนะเอาไม่ได้นะเฮ้ย
ก็ซอดเอาบ่
ยกสมองอยู่รับดีต้องเห็นบอลประมาณ
ดิบอนบาทหนึ่ง
อ่ะ
ที่ไปไปแล้วปุ่นนะ
นี่นะ
ได้สับเลย
แม่จะปากเสริมอันนี้เนาะ
ปลาเส้น
หลายนี่ปลาเสริมนี่นะ
ปลาเสริมระบ่มีบ่เงนะ
บ่ คือจำไปทางนั้นบ้างไหมนะไปทางนั้นบ้าง นี่ว่าสามีเขาตัวบอลเลยเออต้องเห็น ตัวเยอะเออเออเดี๋ยว ป่าเห็นด้วย เห็นไหมล่ะไม่เห็นป่าบอลเมื่อกี้นะ
จักบ่ได้เบิ่ง
ตื่นก็ตื่นแล้ว
พะลาน้องมีโทรศัพท์ตกน้ำบ่
อ้าว ปลาดุก
ว้าว
ไง
ใหญ่ มันเป็นสิได้
ใหญ่เลยปลาดุก
แต่ปลาดุกพันธุ์เนาะ
บ่แม่นปลาดุกพันธุ์มันเทเอามาว่าซะ
บ่ ปลาดุกนา ปลาดุกพันธุ์มันก็ต่างนี่ เหลืออีตีปลาดุกนา
นั่นปลาใหญ่ปลา
เอางี้จะไปได้เนาะจ้า เอาลงจืดไหมเฮ้ย นี่มันนะ
ฮ้อนแดดมาก ไปหาเฮาโฮมก่อนทุกคน
นั่งลง นั่งลง นี่ลูก นั่งลงนี่ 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 เอามาอีก
มีแต่ว่าเสริมเนาะ
ตัวเดียวนี่ เดี๋ยวมันหมด หาแข้งก้นมาลูก
คันได้ปะ ไปได้บ่นี่
ได้ ได้ ไปโลด สบมันหก มองลูก นี่ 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 นั่งลง นั่งลงนี่
ตัวเดียว
เอาบ่เป็น
เอ้า เก็บปลามันเอาบ่เป็น
ไข่พอนี่นะ
ไปปะ หลับ ไปปะ
ทางโน้น อย่าโป๊ดโมกนะพี่
ซบโมก ซบ ซบโมก ซบโมกไว้ เออ ซบ อยู่ลงหนองได้ มันให้ได้ แห่ด่างนี่คือบ่หมานเลย
จับ จับ
น้องทิพย์ตึกปลาได้มื้อนี้ได้ ว่าสิหมานบ่ได้บ่ จะก็ได้ตัวเดียว ไปไปไป ไปลุ้นนำกัน ตกได้ ตกได้ ได้บ่เฮ้ย มายัง คอยเด้อ คอยเด้อ ตกได้ นางจับเอาน้องนะนาง
ว้าย ตาย กอไม้หมด
ฮะ บ่ได้หื้นมันบ่ใช่ ไปแหละ
เด้
โอ้ย อันนี้สิบ่จะเทศเด้อพระเจ้าได้นี่นั่นได้ พระเจ้าบอกหื้นหมดอันนี้นะ โอ้ยเนาะเฮ้ย เสียเวลาแล้วนี่แหละบัดนี้นะ โอ้ย ป่งหั้นเลยนะเฮ้ย
โอ้ย น้อยดิ ชั่วโมง
นี่ หากะได้ส่ำนี้ทุกคน
แล้วแบบโซ่น้องกุมารอีเมได้หลายนะ
โอ้ย น้องกุมารมันสิมีพี่เด้อ เฮาได้ปลาในทุกคน อัด
อัดบ่ใช่เลย
ก็ดำไปเอาเด้อ วันนี้เปลี่ยนกันไปเอาเด้อ ฮอด อีพอจมบ่จัก พอนึ่งข้าวเลย
ไปบ้านึ่งตะเวนตะเวนก็ได้
ไปเอาไหม ศักดิ์ศรีถ้อยคำจำเทียน เมื่อกี้นี้ได้ปลาใน แต่ว่าน้องทิพย์บ่ได้ไปถ่ายซ้ำทุกคนเลย มันแดด เป็นพะลุ
ฮะ
เอ้ย ถามอีหล่าอยากกินน้ำ คือสองผัวเมียเพิ่นเก็บปลาเนาะทุกคน แต่ว่าน้องทิพย์เมื่อยเลย บ่มีฮอดฮ่มอยู่ โอ้
แล้วว่าหนอแม่น ยังบ่ ยังบ่สุกบ่นั่น.
โคตรแดดเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ 4 โมงยังเลย แต่ว่ายังแดดแฮงอยู่ โอ้ เอานู่น ก็เดี๋ยวว่าปลาบอนได้นางนู่นเลย ปลาซิวหลายอะไร โอ้ย เหม็นปลาตายเด้
อยู่น้องก่อน ปลาน้องนะ แม่ไปเอาก่อน แม่ไปเอาก่อน อย่าดึงออกมา อย่าดึงออกมา
บัดนี้แหละเป็นบัดหามัดมุด เอา
<coughs> มีจักฮ้อนนี่นะ อันนี้บ่อีปลาหวานจะเบิ่งนะ
มันบ่มีปลาเฮานะ
เอาขึ้นแล้วก็เอาลงคือเก่าบ่
มีปลาใช่บ่
โอ้ ป้า ค่ำแล้วก็ยังแดดแฮมอยู่
ปลาสมอยอยู่ กดกดละละ มันมี
ปลาเฮาก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ เกือบสิครึ่งคองแต่ก็บ่ครึ่ง ทุกคน ตอนนี้ก็น้องทิพย์ก็กำลังสิเมือแล้วเนาะ เพราะว่าค่ำเติบแล้ว นี่ก็ปลาก็พอได้กิน แล้วก็น้องทิพย์ก็กำลังสิเมือ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย